ปิดฉากคู่รักไฮโซดังไม่น่าเลิกก็เลิกลดสถานะเหลือแค่คำว่าพ่อและแม่ของลูกค่ะ ช่วงนี้คู่รักในวงการนั้นเลิกกันบ่อยนะคะ คู่ที่ไม่น่าเลิกก็เลิกกันไป ล่าสุดนี้นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่สะเทือนวงการไม่น้อยค่ะ เตรียมลดสถานะเหลือแค่คำว่าพ่อและแม่อีกหนึ่งคู่ หลายคนก็พากันคาดเดาไปต่างๆ นานานะคะ ซึ่งคำใบ้นี้ค่ะมีการถูกย่อออกมาว่าเป็นไฮโซสาวอักษรย่ออจุด จุดเด่นก็คือผิวเนี่ยผ่องออร่า ลดสถานะกับอดีตสามีแล้ว เป็นหนุ่มหล่อดีกรีสีกากี อักษรย่ออจุด เรียบร้อย ร้อนแรงสุด ไฮโซสาวอจุด ซึ่งตอนนี้ก็ห่างกับสามีมาได้สักระยะ เชื่อว่าอีกไม่นานทุกคนคงรู้ความจริงแน่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ยจะเป็นใครก็รอติดตามกันได้เลยค่ะ